ถึงแม้ว่าคลิปเสียงปริศนาที่คุยกับคุณพอล
ค่ะ
ในลักษณะของการเรียกรับค่าตอบแทนเพื่อเคลียร์คดีเดือนละ 100,000 บาทเนี่ยจะได้รับการปฏิเสธมาตลอดจากคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนอนาคตของคุณสามารถกับพรรคพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ อืม
อาจจะลำบากแล้วเพราะว่าระดับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยทำหนังสือถึงลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับให้ออกคำสั่งให้คุณสามารถเนี่ยพ้นจากการดำรงตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ถือว่ามีผล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ
โอ้
คือหลุดจากการเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแต่สถานะสมาชิกพรรคเนี่ยต้องขับออกครับทีนี้ตามข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐคุณไพบูลย์บอกว่ายังไม่สามารถทำได้ต้องใช้มติของกรรมการบริหารพรรคโดยจะมีการประชุมกันวันที่
ค่ะ อืม
29 ตุลาคมนี้ขณะนี้คุณไพบูลย์บอกพยายามให้คนใกล้ชิดไปคุยกับคุณสามารถแต่คุณสามารถยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปเอง คุณไพบูลย์ก็ยังบอกด้วยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านมีความห่วงใยนะประชาชนที่เสียหายจากคดีดิไอคอนกรุ๊ปท่านก็ยังมองว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็รอดูว่าตกลงจะขับออกหรือคุณสามารถจะลาออกเองในระหว่างการตรวจสอบว่าตกลงคลิปเสียงนั้นเป็นใครกันแน่
อืม ค่ะ ตั้งแต่ออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับคลิปวันแรกๆที่คลิปออกมาหลังจากนั้นแกก็ไม่ค่อยได้ออกสื่ออะไรอีกเลยใช่ไหมคะแต่ว่าข้างในพลังประชารัฐอ่ะเหมือนจะมีคนไม่ไหวและลาออกอีกแล้วว่าสิสมาชิกพรรคนะคะซึ่งเป็นภรรยาของคุณศิระเจนจาคะค่ะคุณสรันรัตน์เจนจาคะลาออกลงหนังสือวันที่17ตุลาคมนะออกจากสมาชิกพรรคเลยนะคะเข้าใจว่ามันไม่มีแล้วความเชื่อมั่นศรัทธาในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะมันก็คือพุ่งเป้าไปตรงๆกับปมในคลิปเสียงเนี่ยแหละนะคะแล้วก็คาดว่าอาจจะมีคนข้างในพลังประชารัฐลาออกตามกันอีกด้วย
ครับ ครับคุณสามารถตกลงมีสถานะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาบ้างนะ
อืม ค่ะ
คือถ้าเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังสงสัยกันอยู่
อืม
คือถ้าเป็นคุณสามารถจริง ตอนคลิปเสียงที่คุณพอบอกเนี่ยมันปี 65 ก็จะเป็นรัฐบาลชุดที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นรัฐบาลชุดนี้นะคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติจากเพื่อไทย บอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วแต่ในข่าวเนี่ยคุณชนินทร์ยังใช้คำว่านายสอเสืออยู่นะ
นายสอเสืออ่ะค่ะค่ะ
แต่มันถึงขนาดนี้กันแล้วนะ
ได้ค่ะ
คุณชนินบอกว่าคุณสอเสือเนี่ยเขาอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตในสัดส่วนของบุคคลภายนอก แต่งตั้งเมื่อ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาแสดงว่าสภาชุดนี้
อ่า
ยังมีอยู่ในกรรมาธิการภาษีสรรพสามิตอยู่
ค่ะ ใช่
นะส่วนปี 65 นั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลชุดที่แล้วคุณชนินก็เลยบอกถ้ากรรมาธิการแต่งตั้งโดยสัดส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยการจะให้ใครออกไปมันไม่ได้เป็นอำนาจของประธาน
อืม อืม
จะออกได้เขาต้องลาออกเองหรือพรรคที่เสนอคนคนนั้นมาน่ะ เป็นคนบอกให้ลาออก
แปลว่าชื่อคุณสอเสือมาจากโควต้าพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐต้องไปจัดการ
พลังประชารัฐก็เอาชื่อนี้ออกส่งจดหมายมาแล้วก็เปลี่ยนคนมาแทน
แต่ถ้าสมมุติไม่ออกจริงๆแล้วสภามีความเห็นควรว่าเขาควรจะออกก็จะมีขั้นตอนถัดไปคือสามารถเสนอในที่ประชุมสภาแล้วก็ให้สภาลงมติร่วมกันให้เอากรรมาธิการ
ค่ะ
คนนี้ออกไปอันนี้เป็นขั้นตอนทางกฎหมายว่าออกด้วยวิธีการไหนได้บ้าง
อ๋อ รอดูพลังประชารัฐเพราะว่าขนาดวันนี้ก็
ครับ
action ขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวน่าจะได้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรได้อีกโดยเฉพาะวันที่ 29 นะคะอีกหนึ่งคนค่ะทนายตั้มนี่จัดหนักเลยนะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะพูดถึงคลิปเสียงบอกว่าจนถึงวันนี้คุณยังจะบอกว่ามัน AI อีกเหรอทนายตั้มบอกว่าข่าวมันไปเชื่อมโยงกับดิไอคอนมันไม่ต้องเอาโปรแกรมอะไรมายืนยันแล้วแหละแค่ใช้เรื่องประสบการณ์และคำยืนยันจากคนใกล้ชิดก็น่าจะรู้แล้วเนาะออกฟังเสียงทนายตั้มค่ะ
เขาจะอ้างว่าไม่ใช่เสียงเขาก็อ้างไปเถอะนะครับ
ที่ผ่านมาเขาอ้างว่าเป็น AI ตลอดเลย
นี่แหละชอบทำอย่างนี้ไงนะตั้งแต่หัวหน้าพรรคนะครับยันมาเป็นลูกพรรคเนี่ยเอาอย่างนี้กันหมดเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับผมบอกให้นะเป็นตัวอย่างไม่ดีกับสังคมด้วยนะเดี๋ยวใครก็อ้าง AI AI หมดนะครับทั้งที่มันชัดเจนนะครับ
วันนี้ทนายตั้มเขา สละชีพเลยพูดชื่อสามารถ
ใช่ มากแล้วเขาก็บอกนะว่าคลิปเสียงมันจะใช้เป็นหลักฐานในศาลได้ด้วยนะถ้าสมมุติว่ามีคนมายืนยันไงซึ่งเขาบอกว่าก็บอสพอก็ยืนยันไงแล้วมันจะใช้ได้ไหมล่ะ
ไปเลย ครับ ส่วนความคืบหน้าของคดีครับวันนี้ก็ถึงคิวของบอสพอลแล้วแหละหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ช่วงเช้าที่ผ่านมาย้อนไปดูบรรยากาศนะครับพนักงานสอบสวนปคม.คุมตัวบอสพอลเดินทางจากตำรวจสอบสวนกลางไปขอฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญาออกมาสวมแมสสีหน้าเรียบเฉยแบบนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวเช่นเดียวกับคนอื่นๆนั่นแหละเนื่องจากว่ามีพฤติการกระทำความผิดเป็นการร่วมกันกระทำเป็นลักษณะขบวนการแบ่งหน้าที่ทำกันอย่างเป็นระบบคดีมีความยุ่งยากสลับซับซ้อนส่งผลกระทบทั่วราชอาณาจักรผู้เสียหายจำนวนมากจำนวนทุนทรัพย์ก็สูงเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนถ้าปล่อยเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีศาลพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหานะครับส่วนผู้ต้องหาเขาก็ไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในชั้นสอบสวนต่อศาลอาญานะจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำบอสพอลไปคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนกับคนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของบอสคนอื่นๆที่เข้าไปในเรือนจำตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยครับทนายชูชาติกันภัยทนายความของคุณมินให้สัมภาษณ์หลังจากเข้าไปเยี่ยมบอกว่าขณะนี้อยู่ในช่วงควบคุมโรค5วันทนายก็ยอมรับว่าคุณมินยังปรับตัวไม่ได้กินอาหารได้น้อยและเป็นโรคกระเพาะก็ติดต่อให้ญาตินำยามาให้แต่ก็ยังมีกำลังใจดียังมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิดทนายชูชาติบอกว่าผู้ต้องหาทุกคนยังไม่ได้ตัดผมนะเนื่องจากว่าเป็นผู้ต้องขังใหม่มีเพียงการสวมใส่ชุดนักโทษปกติ ส่วนพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกว่าระยะเวลาการฝากขังเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย4ฝากหรือ4ผัดรวม48วันเชื่อว่าพนักงานสอบสวนทำงานได้ทันส่วนการอายัดทรัพย์สินเครือข่าย The ไอคอนเนี่ยเบื้องต้นมีรถหรู24คันเงินสด 7.5 ล้าน นาฬิกาหรู51เรือน
อืม
กระเป๋าแบรนด์เนมสินค้าแบรนด์เนมอีกจำนวนมากโดยรวมสินทรัพย์ทั้งหมดประมาณ210ล้านบาทกำลังขยายผลเพิ่มเติม พลตำรวจตรีโสพลก็ยอมรับนะครับว่ามีผู้ต้องหาบางรายเนี่ยพยายามยักย้ายถ่ายเทจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินในส่วนนี้ก็ถือว่ามีความผิดเพิ่มเติมด้วยเรื่องของการฟอกเงิน ฝากฝั่งของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับก็มอบหมายให้กรมสรรพากรไปตรวจสอบการยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทและการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ต้องหาทั้ง18คนไปพบว่าบางรายไม่ได้ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือบางรายยื่นแบบแสดงเงินได้ไม่ครบถ้วนและนอกจากนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการดำเนินการออกหมายเรียกไปยังธนาคารเพื่อส่งข้อมูลออกหมายไปเพื่อจะตรวจการเสียภาษีทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลนำมาประกอบ การพิจารณาคดีนี้ด้วย ส่วนบรรยากาศที่อาคารประชาอารักษ์นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยังมีกลุ่มผู้เสียหายทยอยเดินทางเข้ามาแจ้งความตลอดทั้งวันสรุปข้อมูลตั้งแต่วันที่
ค่ะ
9 ถึง 17 ตุลาคมมีคนเข้ามาแจ้งความแล้ว 2,170 คน
อืม
มูลค่าความเสียหาย 841 ล้านบาททาง Facebook ของ The Icon Group ก็โพสต์ Facebook นะครับแจ้งว่าการยื่น คำร้องขอรับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กับการแจ้งความร้องทุกข์ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนละเรื่องนะ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจหรือไม่ก็ตามท่านก็ยังสามารถมายื่นคำร้องที่ศูนย์ได้ทุกเมื่อ
อ
บริษัทบอืกว่ายินดีรับเรื่องและพิจารณาช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับท่านตามปกติถึงแม้คุณจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขา
ม โอ้โฮ
แต่คุณก็ไปยื่น
ก็ยื่นได้
ต่อบริษัทในฐานะผู้เสียหายได้เช่นเดียวกัน
อืม ใช่ค่ะ มีภาพที่ตอนนี้เขาเผยแพร่กันอยู่เป็นจังหวะเวลาย้อนไปในช่วงเวลาสอบปากคำ ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นคุณกันกับบอสพอนะคะ สอบปากคำเมื่อคืนวันที่ 16 นะคะ นี่แล้วดูสีหน้าของบอสพอสิ เขายังยิ้มอยู่เลยนะคะ แต่ว่าภาพภาพหนึ่งมันจะบรรยายทุกอย่างมันก็คงไม่ได้หรอกใช่ไหม
อาจจะเป็นจังหวะ
มันอาจจะเป็นจังหวะช่วงเวลานั้นนะคะ ก็คุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหม แต่คุณกันน่ะจะเครียดเลยอันนี้
ครับ
snapshot ช็อตเดียวเท่านั้นนะคะ ในจังหวะเวลาที่บอสพอถูกควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสอบปากคำเนี่ยบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เปิดเผยนะ บอกว่าตอนที่สอบปากคำบอสพอ วันที่ 17 นะคะ ได้ให้เจ้าตัวเนี่ยฟังคลิปเสียงที่หลุดออกมา 2-3 คลิปด้วยนะ แล้วบอสพอเนี่ยก็บอกว่าคลิปนั้นน่ะเป็นเสียงของผมจริงๆ คือยอมรับเลยนะคะ บิ๊กเต่าบอกว่าคลิปสนทนากับนักการเมืองคนนั้น แล้วก็มาขอให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบเพิ่มเติม ขอให้ตรวจสอบก่อนนะ รอก่อนนะคลิปตัวนั้นน่ะ แต่คำให้การของบอสพอเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะคะ เบื้องต้นจากการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของบอสพอยังมีคลิปเสียงอีกเยอะเลยค่ะ ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบให้ละเอียดอีกนิดหนึ่ง ยังมีคลิปเสียงที่บอสพอเนี่ยบอกว่าถูกบรรดานักร้องเรียนรีดไถเงินด้วย
ต้องมีหนาวๆร้อนๆกันบ้างแหละ
เขาใช้คำว่าบรรดาเลยนะ
เพราะว่าบอสพอเขาบอกว่าที่เขายอมจ่ายไป ก็เพราะว่ามีพวกนักร้อง พวก ทนาย
เยอะเหลือเกิน
มาเรียกมาตรวจสอบเขาใช่ไหมก็เลยจ่ายให้กับบางคนเพื่อจะไปเคลียร์คดีแต่อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกพอหลังจากนั้นเขาก็มาโพสต์
ค่ะ
Facebook ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่เนี่ยบิ๊กเต่าบอกว่าไปเจอ
ค่ะ
คลิปเสียง
ใช่
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้เปิดเผยกันออกมาหรือไม่เป็นนักร้องคนไหนนะครับพักกันครู่เดียวช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆต่อไปนี้เป็นข้อมูลสุด
ค่ะ
Exclusive ที่ข่าวข้นคนข่าวได้มาว่าจริงๆยังมีบอสคนสำคัญที่อยู่เหนือบอสพอล มีแนวโน้มที่จะหลุดรอดจากคดีนี้
ค่ะ
ในขณะที่บางชื่อที่ถูกปล่อยออกมาว่าเป็นเทวดาตรงนั้นตรงนี้อยู่ในบางหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นแค่การเบี่ยงเบนประเด็นหรือไม่
เทวดาปลอม
ที่สลับซับซ้อนของ The Icon Group เนี่ยที่จริงมันไม่ได้จบแค่ชื่อของบอสพอลเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังคอยชักใย คอยให้คำปรึกษาเบื้องหลังของการสร้างเครือข่าย The Icon Group ขึ้นมาจนกลายเป็นอาณาจักรอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
นี่เป็นข้อมูลที่ข่าวค้นคนข่าวได้รับทราบมาจากคนใน The Icon Group ขอเป็นอักษรย่อก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ย่อว่า Big Boss ป. จุด อ. จุด
บอสปอ
ป. จุด อ. จุดนะ
อา
ต่อไปนี้จะใช้คำว่าบอสปอก็แล้วกันบอสปอคนนี้เป็นใครนี่เป็นตัวละครลับครับที่ได้ข้อมูลมาจากบุคคลใกล้ชิดบุคคลใกล้ตัวของอาณาจักร
ค่ะ
The Icon Group เลยและพบว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบอสพอมายาวนาน ชุบเลี้ยงมาตั้งแต่วัยรุ่นและยังเป็นผู้แนะนำให้บอสพอลเนี่ยเรียนรู้การตลาดออนไลน์จากครูปัญจรัตน์กนกรักธนพรครูด้านการตลาดที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก่อนจะผันตัวมาเป็นบอสปันซึ่งบอสปันก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น The Icon Group ถึง 4% และขณะนี้ก็ถูกจับอยู่ในรายชื่อ
ค่ะ
18 ผู้ต้องหา Big Boss ปอและบอสปันนะครับได้สร้างรากฐานให้บอสพอเป็น Big Boss อยู่เบื้องหน้าของ The Icon Group เราพบข้อมูลเชิงลึกว่า Big Boss ปอนะขออนุญาตใช้เป็นภาพการ์ตูนเล่าแทนก็แล้วกันนะ
ค่ะเป็น AI ไปก่อนเนาะ
จริงๆเราเห็นภาพจริงแล้วแหละแต่ว่า
แต่มันไม่ได้อะเปิดเผยไม่ได้
เดี๋ยวมันจะ
เออ
ชัดเจนเกินไปหน่อย
ค่ะ
Big Boss ปอเนี่ยเขาใช้ชื่อและนามสกุลที่แตกต่างกันถึง2ชื่อในเวลาเดียวกัน ทั้งในโลกออนไลน์และในโลกความเป็นจริง ทำให้เกิดความสับสนในตัวตนของเขาครับและยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์ผ่านการโพสต์ Facebook นี่ยังคงชักชวนให้คนเข้ามาร่วมลงทุนในธุรกิจของ The Icon Group อยู่เลยนะแต่คนคนนี้เนี่ยไม่มีอยู่ในชื่อหมายจับ 18 ฉบับของตำรวจ
อืม
ที่น่าสนใจก็คือไม่เพียงแต่บอสพอลเท่านั้นที่ถูกปั้นขึ้นมาเป็นหน้าตาของธุรกิจยังมีการสร้างบรรดาบอสรุ่นอื่นๆในเครือบริษัทต่างๆซึ่งหลายแห่งก็ยังคงดำเนินธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ถึงแม้ว่าบางบริษัทจะยังไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้เหมือนกับ The Icon Group ก็ตามเนี่ยแต่กลยุทธ์หลักก็ยังเน้นไปที่การขยายทีมการระดมทุนซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมการลงทุนที่เน้นการสร้างเครือข่ายไม่เน้นการขายสินค้าจริงๆความเชื่อมโยงกับนักกฎหมายแบรนด์เนม
อืม
เกมที่ซับซ้อนอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่อาจมองข้ามได้เช่นเดียวกันครับนักกฎหมายท่านนี้มีความสนิทสนมกับบอสพอลและบิ๊กบอส
โอ้โฮ
ปอรวมถึงบอสปัน
อืม
ถึงขั้นเข้าร่วมกิจกรรมกับครอบครัวมอบของขวัญราคาสูงในวันสำคัญ แต่ความเคลื่อนไหวของนักกฎหมายแบรนด์เนมท่านนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยและบรรดาบอสเขาถูกดำเนินคดีกลับถูกมองว่าอาจจะเป็นแผนทำทีในการลอยแพบอสพอลและเก็บข้อมูลผู้เสียหายไปเพื่อ ปกป้องบิ๊กบอสปอตัวจริงหรือไม่เห็นไหม
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง
นี่คือความสลับซับซ้อน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีความพยายามให้ข้อมูลกับสังคมว่าบิ๊กบอสของ The Icon Group ตัวจริงคืออดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมชื่อย่อทอทงต่อมาก็มีการเปิดเผยในภายหลังก็คือคุณธเนศวงศานั่นเอง
อืม
นักธุรกิจที่อยู่ในแวดวงขายตรงแต่ความจริงก็ปรากฏออกมาแล้วว่าบอสพอลเคยเป็นลูกทีมของคุณธเนศตั้งแต่ปี 58 ก่อนบอสพอลจะแยกตัวออกมาตั้งตัวเป็นบอสแห่ง The Icon Group นั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีความพยายามไปยัดเยียดข้อมูลว่าคุณจินดาแซ่ก๊อกเป็นนอมินีของคุณธเนศวงศาที่แฝงตัวเข้ามาถือหุ้นในธุรกิจของ
อืม
The Icon Group 21% เพื่อจะได้ส่วนแบ่งไปถึงคุณธเนศ
อา
นะนี่คือ ความพยายามจะใส่ข้อมูลตรงนี้ตรงไป
ค่ะ อืม
สุดท้ายเรื่องมันมาเปิดเผยทีหลังว่าจริงๆจินดาแซ่ก๊อกเป็นแม่แท้ๆของบอสพอลเองครับ
อืม
งานนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนให้ข่าวให้ข้อมูลจะไม่รู้มาก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณธเนศเลย
อ๋อ
จึงเชื่อกันในหมู่เหยื่อ The Icon ว่าน่าจะเป็นความพยายามเบี่ยงประเด็น แถมตีบทแตกปล่อยข้อมูลให้สื่อเป็นซีรีส์หรือไม่ ตัวละครทอทงตัวที่2นี่มีความเกี่ยวโยงกับฝ่ายการเมืองก็กำลังแสดงบทบาทตรวจสอบ The Icon Group ราวกับว่าไม่เคยรู้จักบรรดาบอสเหล่านี้มาก่อน ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีภาพถ่ายคู่กันอย่างสนิทสนมกับบิ๊กบอสปอ บอสพอลบอสครูปันแล้วก็นักกฎหมายแบรนด์เนม
คืออยู่ด้วยกันหมดเลย
ไปเดากันเอาเองว่าเป็นใครค้วามไม่ชอบมาพากลนี้ยังดำเนินต่อไปตราบใดที่บิ๊กบอสตัวจริงยังถูกปิดบังจากกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องและไม่ปรากฏอยู่ใน1ใน
โอ
18 ที่ถูกหมายจับไปแล้ว
มันเป็นยุทธการปกป้องบิ๊กบอสปอนี่เองไม่ให้ออกสู่สาธารณะจนได้นะคะส่วนข่าวสะพัดว่าเทวดา
ครับ
DSI โยงรับผลประโยชน์ขบวนการที่เกี่ยวข้องกับบอสดีไอคอนก็มีการพูดถึงตัวย่อขึ้นมามีตัวย่ออีกแล้วเป็นชื่อ2ตัวนะคะ2ชื่อมีอยู่2คนนะปอปลากับทอทหารเทวดาปอปลากับเทวดาทอทหารมีการขยายความในเวลาต่อมาว่าเป็นระดับผอ.กองคดีสำคัญใน DSI นะคะจากนั้นคุณผู้ชมปรากฏว่ามือดีต่อยอดเอาภาพผอ.กองใน DSI มาแชร์ต่อๆกันค่ะ คนแรกเทวดาปอปลาก่อนปรากฏว่าคนที่ถูกนำมาแชร์เนี่ย ชื่อจริงภาษาอังกฤษใช้ตัว P นะ P นะคะแต่ภาษาไทยเขาคือพอพานค่ะไม่ใช่ปอปลานะ แล้วมันจะเป็นปอได้ไหมเนี่ยก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้ที่แชร์กันอยู่ทุกวันเนี้ยที่เราเห็นเขาแชร์กันเนี่ยมันใช่ตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าระดับผอ.กองที่เคยคุมงานด้านแชร์ลูกโซ่และชื่อย่อปอปลาก็มีจริงโดยชื่อจริงปอปลาส่วนชื่อเล่นตัวอักษรใกล้ๆกับปอปลาค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่กองคดีแชร์ลูกโซ่แล้วนะคะชื่อจริงของกองนี้ก็ไม่ใช่ชื่อนี้แต่ว่าเป็นชื่ออื่นด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ดีขึ้นเป็นระดับ10และข้ามห้วยไปสังกัดหน่วยงานพิเศษแถวๆชายแดนนู่นนะคะข่าวว่าไม่ค่อยไปปรากฏตัวที่หน่วยเท่าไหร่เหมือนไปแต่ชื่อด้วยเหมือนกันนะคะต่อมาตัวละครที่2บ้างเทวดาทอทหารคนนี้ทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นคือทอทหารจริงๆเลยค่ะแล้วก็มีการแชร์ภาพผอ.กองชื่อย่อทอทหารใน DSI จริงๆแต่ความจริงก็คือผอ.ทอทหารไม่เคยที่จะอยู่กองคดีที่เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่หรือว่าการเงินนอกระบบเลยนะคะงานถนัดของเขานู่นไปอยู่ที่คดีความมั่นคงเขามีผลงานมาตลอดผลงานเด่นเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยคือเรื่องของการกวาดล้างคดีมาเฟียต่างชาติยึดภูเก็ตข่าวแจ้งว่าผอ.ทอทหารถูกจับโยงเพราะว่าประเด็นการเมืองหรือเปล่านะมีคนสงสัยนะคะเพราะว่าเคยได้รับเลือกเป็นคณะทำงานด้านกฎหมายของบิ๊กปอบ้านป่าอาจจะทำให้คนแฉเข้าใจว่าโอ้นี่คนสนิทของบิ๊กปอทั้งที่จริงๆแล้วแทบไม่เคยเจอกันเลยเป็นการตั้งทีมขึ้นช่วยงานอย่างเดียวเท่านั้นสาเหตุเพราะว่าผอ.ททหารนี้มีเครือข่ายกว้างขวางหลากหลายแวดวงค่ะเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นการเมือง2ระดับมันหมายความว่าระดับชาติเนี่ยหวังจะโยงกระทบชิ่งบิ๊กปอบ้านป่าด้วยนะหลังจากมีคลิปเสียงโยงคนใกล้ตัวเรียกรับรีดจากบอสพอนะคะ อีกระดับหนึ่งคือระดับหน่วยงาน คือคนแฉเนี่ยที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยก็สบช่องไงสกัดเส้นทางเติบโต เพราะว่าผอ.ทหารมีแนวโน้มจะได้ขยับขึ้นมาเป็นรองอธิบดี DSI ในการแต่งตั้งโยกย้ายรอบนี้ อาจจะรวมผอ.ที่ชื่อย่อตัว P ด้วยนะคะ โดนหางเลขทั้งที่ตัวเองเนี่ยต้นทางการแฉผอ.ปอปลา แต่ชื่อของผอ. P มันคือพอพานมันคนละอันกันนะงานนี้ก็เลยเป็นการเมืองภายใน DSI ที่มีการแย่งชิงเก้าอี้วิ่งเต้นกันโอ้โหดุเดือดอุตลุดนะคะ กลายเป็นต้นเหตุโยนบาปเทวดาทอทหารทั้งที่ทอทหารไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ซับซ้อนเข้าไปอีก
สุดๆไปเลย
จากเรื่องราวของ The Icon Group ก็โยงใยไปในเรื่องราวของการเมืองภายในของ
ค่ะ
DSI ด้วยนะเอาปิดท้ายเรื่อง The Icon Group ด้วยคำแถลงจากปปง.ครับคือย้อนไปก่อนวันนี้ปปง.เขามีคำสั่งออกมา2ฉบับอายัดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับคดี
ใช่
นะฉบับแรกคือ 222/2567 เขาอายัดทรัพย์พร้อมกับดอกผลเอาไว้ชั่วคราว12รายการประมาณ127ล้านเนื่องจากว่า
ค่ะ
มีพยานหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าอาจจะมีการโอนยักย้ายปกปิดหรือซ่อนเร้นแล้วก็มีคำสั่งฉบับที่ 2223/2567 นะครับอายัดอีกครั้งหนึ่งนะเป็นเงินในบัญชีจำนวนเงินฝาก40รายการรวมราคาประเมินทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสัก48ล้านอายัดเอาไว้พร้อมกับดอกผลชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน90วันแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเนื่องจากว่าวันนี้นะคุณเอกภพสายไหมต้องรอด ท่านออกมา อ้างว่ามีความพยายามจะโอนถ่ายทรัพย์สินของ
ค่ะ
The Icon Group เนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซี 8,000 กว่าล้านเรื่องนี้ปปง.บอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีการโอนคริปโตเคอเรนซี
อ๋อ
USTD มูลค่ากว่า 8,000 ล้านอาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำตามความผิดมูลฐานในคดีนี้ทางปปง.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการตรวจสอบ การมีอยู่จริงของธุรกรรมนี้ครับและถ้าพบการทำธุรกรรมจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปก็ยังไม่ได้ยืนยัน หรือว่าปฏิเสธนะว่ามันมีหรือไม่มีบอกอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลของทางคุณเอกภพ
ค่ะ อืม